วันนี้พามาชมเสื้อคอลเลกชันใหม่นะฮะของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เสื้อของฤดูกาลนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อคอปกนะฮะ Adidas เหมือนเดิมนะครับสปอนเซอร์จะเป็น FBS นะฮะด้านข้างก็จะเป็นเบียร์ไส้ง่อนนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะมีโลโก้จิ้งจอกนะครับ ราคาตัวละ 2,750 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับทั้งใน King Power Online นะครับแล้วก็ที่หน้าร้านนะครับ ไซส์นะครับก็มีตั้งแต่ไซส์เด็กนะครับ XS นะครับเด็กเล็กเด็กโตนะครับจนถึงไซส์ผู้ใหญ่ก็จะเป็น XS นะ M XS S M L XL 2XL นะฮะ กางเกงก็มีเช่นเดียวกันนะครับ กางเกงราคา 1,500 นะครับเรามาดู เป็นเสื้อเยือนกันบ้างนะครับเสื้อเยือนจะเป็น เสื้อสีดำนะครับคลิปออกเขียวๆอ่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้ไซส์ยังมาไม่ครบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไซส์หลักๆก็จะเป็น S M L มีของนะครับ มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตก็สวยดีนะครับราคาเท่ากันหมดนะครับ 2,750 บาทนะครับ ไซส์ยังมาไม่ครบนะครับส่วนเสื้อโกยังมาไม่ครบนะครับ ก็จะ ลองดูกันนะครับมันจะเป็นเสื้อแท้นะครับ เสื้อแท้ของ Adidas นะฮะ น่าจะเริ่มทยอยหาซื้อได้นะครับตามพวกอารินะครับช็อปของ King Power นะครับ แล้วก็ในออนไลน์นะครับ หรือจะไปที่สนาม King Power Stadium ก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถติดเบอร์สกรีนชื่อได้นะครับ ตัวอักษรนะครับโลโก้อาร์มพรีเมียร์นะครับก็มีขายนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ น่าจะถูกอกถูกใจนักสะสมนะครับแล้วก็แฟนๆเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เสื้อของฤดูกาลที่แล้วก็ยังมีขายอยู่นะครับช่วงนี้ก็จะมีลดราคานะครับ น่าจะลดเท่าไหร่วะ ลดประมาณ 30% นะครับ แต่เสื้อโกปีนี้ยังไม่เข้านะครับ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อหนาวนะครับเสื้อฤดูกาลเก่าๆนะครับก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะครับ เสื้อฤดูกาลเก่าๆก็มีสตาร์ทที่ประมาณ700นะครับ700 800 900ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นเสื้อแท้นะครับ มันจะมีคอลเลกชันใหม่นะครับ เป็นสไตล์ไทยๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ